สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุล EP ที่ 3 เดือนพฤษภาคมนะคะว่าความรักของคุณเป็นเช่นไร อดีตที่ผ่านมานะคะ มันตัวคุณได้ 5 ถ้วย มันมีความวุ่นวาย มีการทะเลาะเบาะแว้ง เรื่องของคน2คน3คนนะคะ คุณได้ มันเขาเรียกว่าคุณได้ มีความรู้สึกนึกคิดที่สับสนมากค่ะ เพราะว่ามันเกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ตัวคุณ อยากจะเดินทาง อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะสร้าง โมเมนต์ ดีๆกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณก็ได้แสดงความรู้สึก ได้เปิดเผยความรู้สึกของคุณให้กับเขาได้เห็นว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ คุณก็สร้าง เขาเรียกว่าสร้าง power ให้เขาเห็นค่ะ คุณเห็นชายคนนี้ไหมคะ เขากำลังแก้ไขห่วง3ห่วงนี้อยู่ แล้วก็มีผู้หญิงอยู่ด้านหลัง เหมือนกับคุณกำลังจะเริ่มต้นสร้างความรู้สึก อะไรก็ตามค่ะ คุณจะสร้างให้เขาเห็น คุณจะสร้าง power ให้เขาได้เห็นนะคะ แล้วตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดี มี เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบสูงในหน้าที่การงานของคุณเองก็ได้นะคะ มันกลับมาหากันค่ะ คุณกลับ เข้ามาในชีวิตของกันและกันแล้วได้พูดคุยตกลงต่อรองกันไว้นะคะ บางทีตัวเขา อาจจะยัง สับสนอยู่ก็ได้ค่ะในการกลับมาของคุณในครั้งนี้นะคะ คุณเห็นชายคนนี้ไหมคะ เขามาพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ แล้วผู้หญิงคนนี้กำลัง เทน้ำใส่ถ้วยอยู่ค่ะ คุณ อยากจะมีกันและกัน คุณอยากจะมีเขาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะมีข้อเสียข้อด้อยอะไรก็ตาม แต่คุณก็จะมองข้ามตรงนั้นไปนะคะ อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนหน้านี้ แต่คุณก็ ลืมมันไปก็เริ่มต้นกันใหม่ค่ะ บางครั้งตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ ควบคุมคุณอยากให้ความรักครั้งนี้เป็นไปดังที่เขาต้องการก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองก็ได้ค่ะที่คอยควบคุมเขา ชี้นำชักนำว่ารักของคุณ คุณจะวางแผนให้เป็นแบบนี้ 1 2 3 4 แล้วมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด คุณก็เลยต้องเครียดต้องคิดมากค่ะ ราชาไม้เท้า คิดมากกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันก็จะมีการกลับมาง้อขอคืนดีกันนะคะ คุณเห็นชายคนนี้ไหมคะ เขาเป่าขลุ่ยอยู่ด้านล่าง เขามาออดอ้อนผู้หญิงคนนี้ เอาแมวมาด้วยค่ะ เขาแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ยกธงขาวยอมแพ้อย่ามาง้อฉันเลยฉันยอมแพ้แล้วฉันยอมคุณแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นไปว่าคุณเคยทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วมีใครคนหนึ่งกลับไปง้อกันและกันค่ะและมันก็สำเร็จด้วยนะคะ เขาหรือคุณก็ตามคุณและเขายังมีกันและกันอยู่ในใจค่ะ ยังมีกันและกันอยู่ในใจเห็นไหมคะเขาวาดฝันวาด หวังความรู้สึกตรงนั้นไว้ มันเป็นความรู้สึกภายในใจที่มีให้คุณนะคะ คุณอาจจะกลับมาเพราะว่าตัวคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องให้ต้องได้มาเจอกันต้องมีเรื่องให้รับผิดชอบกันหรืออาจจะมีธุรกิจร่วมกันมีอะไรที่จะต้องดูแลร่วมกันก็ได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ยังรอเขาอยู่คุณก็ยังมีสถานีรักตรงนี้รอเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ คุณก็จะไม่ว่าเขาจะ เคยมีใครต่อใครก็ตามตัวคุณก็ยังรอเขาอยู่ตรงนี้เขาจะมาหาคุณได้ทุกเมื่อทุกเวลาถึงแม้ว่าข้างกายของคุณจะมีคนอื่นอยู่ก็ตามแต่ในเมื่อเขามาแล้วเขาก็จะเจอคุณอยู่ตรงนี้ ตัวคุณเองอาจจะแอบส่องดูเขาก็ได้ค่ะ ดูว่าเขาเป็นยังไงสบายดีไหมแอบดูว่าเขามีใครหรือเปล่านะคะ ตัวคุณก็ยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่อะค่ะ แล้วมันก็ เขาเรียกว่าตัวคุณก็อยากจะ เริ่มต้นใหม่อยากจะทำความรู้สึกใหม่อยากจะ ปรับเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเอง ให้ เขาเรียกว่าเหมือนมาขอความรักใหม่มาขอความเห็นใจใหม่อะค่ะ เห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะเขาเป่าขลุ่ยอยู่แล้วก็มีเหรียญ อยู่ในตะกร้าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ กับความรักครั้งนี้ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลองมาดูไพ่ขยายกันนะคะว่า ไพ่ขยาย จะเป็นอย่างไร ไพ่ขยายออกมาบอกว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามคุณจะรู้สึกว่าอยากจะดูแลเขาอยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะดูแลเขาถึงแม้ว่ารักครั้งนี้มันจะเป็นรักที่ ไม่แข็งแรงเป็นรักที่เสี่ยงๆเป็นรักที่จะต้อง เขาเรียกว่าคาดเดาอะไรไม่ได้แต่คุณก็ยังอยากจะดูแลเขา อยากจะ support เขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เขากันนะคะ ไพ่เขาออกมาบอกว่า ตัวเขาก็ มั่นคงอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่า เขา อาจจะผิดหวังกับอะไรมาก็ตาม ความรู้สึกเขาอาจจะพังทลายลงไปแล้วก็ตาม เขาก็ยังยืนหยัด แล้วก็ มั่นใจอยู่ตรงนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นเหมือนราชาถ้วยอะค่ะ มีความรู้สึก นึกคิดที่ เป็นของตัวเองมาก เป็นคนที่ ทำอะไร เอาแต่ใจตัวเองมากก็เป็นไปได้นะคะ หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีก็ได้ค่ะ เป็นคนที่ทรงพลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกัน ไพ่สรุปออกมาบอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจด้วยการเริ่มต้นใหม่ ได้โอกาสใหม่ๆ ถึงแม้ว่าการตัดสินใจอย่างนี้จะผิดพลาดยังไง คุณก็จะได้รับโอกาสในการตัดสินใจค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เขากันนะคะว่า ไพ่ของเขาจะเป็นอย่างไร ชาวตุลคะ ขอให้คุณใจเย็นๆกับความรักนะคะ อะไรก็ตามที่มันได้จบสิ้นไปแล้ว มีการเริ่มต้นใหม่ คุณก็ มี energy ใหม่ๆนะคะ ไพ่ของเขาเป็น The Empress Queen of Swords Ace of Wands Nine of Pentacles The Magician Ten of Cups Ace of Pentacles The Hangman Three of Cups Ace of Pentacles The Death Ten of Swords Four of Cups The Devil เขานะคะ ตัวเขาเองเนี่ย เป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองเช่นกันค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขาเนี่ย มีความสามารถ มีหน้าที่การงาน อาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากๆ เขาสามารถทำอะไรทุกอย่างได้ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้ The Magician แล้วก็ ความรู้สึกของเขาอยากจะมีคุณอยู่ในใจเหมือนกัน Ten of Cups มันเป็นความรู้สึกที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักค่ะ เป็นเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ แล้วตัวเขาอะเหมือนกับ บางครั้งทำอะไรไม่ได้ก็อยากจะหยุดนิ่งกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขาก็เหมือนอยากจะสร้างความสมดุลให้กับตัวเอง อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนบ้างานก็ได้ค่ะ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือตัวเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดี เป็นคนที่ เขาเรียกว่า มีความมั่งคั่งในเรื่องการเงินก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องราวของคุณกับเขา อดีตที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมา มันก็จะ จบสิ้นแล้วก็ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แต่บางครั้งการเริ่มต้นใหม่นี้ มันจะทำให้เหมือนกับโดนแทง เขาอาจจะผิดหวังจากความรักมา มันรู้สึกเจ็บปวด มันยังไม่หายดีค่ะ แต่เขาขอเวลารักษาใจเขาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่ดูแล้วยังมืดมน ดูแล้วยังเป็นความลุ่มหลง ดูแล้วยังเป็น ความรู้สึกที่ไม่มั่นคงก็ตามนะคะ เขาก็ยังรู้สึกเจ็บปวดเลือกไม่ได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่า อดีตของเขาหรือว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ย บางครั้งตัวเขาอะค่ะ อาจจะใช้คำพูดแรงๆร้ายๆใส่คุณก็ได้นะคะ เพราะว่าการใช้อารมณ์ ในการตัดสินใจในการพูดคุยมันอาจจะเกิดปัญหากันค่ะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ความรักของคุณจะดีจะร้ายยังไงก็ตาม ในเมื่อร้ายมันผ่านไปแล้ว จากนั้นสิ่งดีๆก็จะตามเข้ามาค่ะ ให้ใจเย็นๆกับชีวิตนิดนึงนะคะ ใครก็ตาม ใครหลายๆคนในช่วงเวลานี้ อาจจะยังรู้สึก ไม่โอเคกับในเรื่องความรักนะคะ ก็ให้ไปโฟกัส ในเรื่องการงานกันก่อนก็ได้ เพราะว่าเมื่อคุณมีความสุขกับตัวเองเมื่อไหร่ พลังบวก พลังแสงออร่าที่อยู่ในตัวคุณก็จะส่องสว่างออกมาให้คู่ของคุณได้เห็น เมื่อเขาได้เห็นพลังออร่าของคุณ เขาเห็นว่าคุณมีความสุขด้วยตัวคุณเองแล้ว นั่นแหละค่ะ มันจะเป็นพลังดึงดูดให้คู่ของคุณเดินเข้ามาหา อะไรก็ตามที่ไม่ใช่คู่ของคุณนะคะ มันก็จะถูกพรหมลิขิตดึงออกไป แล้วก็จะดึงคนที่เป็นคู่ของคุณเข้ามาค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ ล้วนไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ ในเมื่อสิ่งร้ายๆเคยเกิดขึ้นกับคุณ มันก็ย่อมมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับคุณบ้างเช่นกันค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เปิดใจให้กว้าง ไม่ว่าสิ่งไหนจะเกิด มันก็ต้องเกิด คุณก็ต้องยอมรับมัน สิ่งไหนที่เป็นสิ่งดีๆ ก็ขอให้คุณเก็บมันไว้ อันไหนที่มันเป็นเรื่องร้ายๆ ก็ขอให้คุณลืมมันไปบ้างก็ได้นะคะ ขอให้ชาวตุลโชคดีในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ